แยะระหว่างเลกกิ้งนะคะปกติทั่วไปไก่กาอาราเล่ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรนะคะยิ่งใส่ยิ่งอ้วน
อืม
เลกกิ้งเรอิจินอยู่ตรงกลางแล้วก็ขอแยกออกจากตัวสเตย์สเตย์คืออะไรสเตย์คือนะคะวัตถุดิบที่ทอมันหนามากสามารถเก็บสัดส่วนส่วนเกินทั้งหมดของคุณผู้หญิงผู้ชายได้จริงไหมจริงค่ะแต่มันไม่ได้หายไปไหนไขมันมันก็ยังอยู่ในร่างของคุณ
อืม อืม ค่ะ
ก้มก็ไม่ได้ออกกำลังกายก็ไม่ได้ขึ้นรถเมล์ก็ไม่ได้ใส่เกินวันละแปดชั่วโมงไม่แน่คุณอาจจะเป็นเส้นประสาททับกระดูกกระดูกทับเส้นประสาทนะคะอยู่ตรงเนี้ยสองอย่างเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการใส่ของตัวสเตย์ใส่แล้วหน้าท้องแบนไหมแบนค่ะใส่แล้วก้นแบนไหมแบนค่ะขาเล็กไหมเล็กค่ะเล็กไปทุกส่วนเลยผู้ชายจะตกใจมากเวลาไปกอดผู้หญิงใส่สเตย์
ค่ะ
นี่เธอเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าทำไมมันแข็งขนาด
ตัวมันแข็งว่ะ
ทำไมมันแข็งขนาดนี้
อ่ะ
และคุณผู้หญิงก็จะตกใจมากเวลาใส่สเตย์นานๆปุ๊บก้นไม่มีเลย
อืม
อะไรที่ควรจะโชว์ก็ต้องโชว์อะไรที่ควรจะเก็บก็ต้องเก็บไม่ใช่ไปรัดสบี้แบนขนาดนั้นขณะที่คุณใส่สเตย์ปุ๊บเนี่ยร่างของคุณแทบจะหายใจไม่ออกแต่คุณก็ยอมเพื่อความสวยงามถูกไหมคะแต่เวลาคุณถอดสเตย์ออกมาผึบๆออกมาไขมันมันยังอยู่ในร่างของคุณมันก็ออกมาเพละจ้าเอคุณเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
ไขมันไม่ได้หายไปไหนค่ะนะคะอีกอย่างหนึ่งการใส่สเตย์คือใส่เสียเวลาซะเปล่าประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นตัวเรอิจินออกมาแก้ปัญหาในเรื่องของสเตย์และออกมาแก้ปัญหาในเรื่องของเลกกิ้งทั่วไปเป็นเลกกิ้งที่ใส่ง่ายมากภายใน
ค่ะ อืม
สิบห้า วินาทีคุณใส่ดึงขึ้นมาปุ๊บอย่างที่บอก
อืม
ข้อเท้าหัวเข่าแล้วก็เอวแล้วก็ดึงขึ้นมาใต้ราวนมใส่ไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องคนที่น้ำหนักมากที่สุดที่ใส่เรอิจินตอนนี้คือแปดสิบกิโลกรัม
ค่ะ โหแปดสิบเลยเหรอยืดขนาดนั้นเลย
ยืดได้แบบยืดได้แบบว่าโอ้โหยืดได้แบบว่าคือยืดได้สุดแขนมิ้นท์อะ
ค่ะ
จริงๆนะคะยืดได้แบบสุดแขนแบบนี้เลยสำหรับเลกกิ้งเรอิจินแล้วจะบอกว่าเลกกิ้งเรอิจินทำมาจากไนลอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทำมาจากสเปนเด็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณผู้ชายที่ใส่เสื้อตาสัญลักษณ์นะคะที่ขายกันแพงๆ
อืม
นะคะสัญลักษณ์เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งตัวเล็กๆตรงนี้
อืมอืม
ขายตัวหนึ่งสี่ซาห้าพันนะคะบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่านะคะตัวนั้นนะมีสเปนเด็กแค่
ค่ะ
สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ยังขายได้ สี่ห้าพัน แต่เรอิจินเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เรามีนะคะตัวสเปนเด็กถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โห
เพราะฉะนั้นแล้วมันยืดสุดแขนมินได้ยืดได้แบบว่าทุกส่วนของร่างกายแล้วใส่แล้วไม่อึดอัดไม่รัดน้องสาวสิ่งสำคัญคือใครที่อ้วนโดยกรรมพันธุ์อ้วนไม่ออกกำลังกายหรืออ้วนแบบนี้เนี่ยอ้วนไม่เคยออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
ช่วงล่างใหญ่มากใส่ปุ๊บครั้งแรกเก็บสัดส่วนส่วนเกิน สามถึงห้า เซนทันที
ใส่ปุ๊บเห็นปั๊บเลยเหรอคะ
เพราะว่ามิ้นเป็นคนที่เนื้อเหลวไม่ใช่เป็นคนเนื้อเละนะคะเป็นคนที่เนื้อเนื้อไม่ออกกำลังกายเวลาอ้วนอะไขมันมันจะสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายอยู่แล้วอย่ารอให้เป็นเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้มเพราะคุณจะแยกไม่ออกว่าอันไหนก้นคุณหรืออันไหนผิวส้ม
โอ้ ค่ะ อืม อืม อืม
อย่ารอให้มีเด็ดขาด
มันขนาดนั้นเลย ค่ะเอ๊ะแล้วอย่างนี้ต้องใส่ยังไงคะใส่ในการใส่ข้างในตลอดทั้งวันเลยหรือเปล่า
ใช่ คือเลกกิ้งเรอิจินเนี่ยเราไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ที่บังคับให้คุณใส่วันหนึ่งต้องหกชั่วโมงแปดชั่วโมงคุณใส่เมื่อคุณมีโอกาสที่จะใส่อย่างเช่นอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ
อืม
คุณใส่เรอิจินปุ๊บ คุณใส่กระโปรงขาสั้น มันจะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นแต่ถ้าคุณใส่เรอิจินออกไปข้างนอกงาน
อืม
outdoor มันจะทำให้คุณโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดค่ะ
ค่ะ
และตัวนี้เป็นเลกกิ้งเรอิจินที่ขายดีมากในเคเบิลเป็นเลกกิ้งที่เห็นผลมาแล้วสำหรับหลายๆคนที่ชอบสั่งซื้อซ้ำนะคะแล้วก็มีดารานักแสดงหลายๆคนใช้
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะพี่สาววรรณสาทองวิเศษ ใส่ตัวนี้ตั้งแต่ก่อนมีลูก
อืม
จนตอนนี้มีลูกแล้ว และปัจจุบันก็ยังใส่ พี่สาใส่เลกกิ้งตัวนี้นะคะ
ค่ะ
คือพี่สาต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่ขาสวยอันดับต้นๆของประเทศไทย หลังจากที่มีลูกเสร็จปุ๊บเธอมีเนื้อบริเวณสะโพกเนี่ยเพลออกมา ใส่เรอิจินจริงจังเลยค่ะ ใส่เล่นฟิตเนสโยคะนะคะ ใส่ออกกำลังกายและใส่ทำงาน ขาพี่สากลับมาสวยได้เหมือนเดิมเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
เก็บทั้งหมด สิบสอง จุดภายในเวลา สิบห้า วินาที ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้อง ปีกด้านข้าง หนอกด้านหลัง
ค่ะ
ขาเราสวยๆแบบนี้ เก็บหมดค่ะ ขาด้านหน้า ขาด้านใน ขาด้านหลังขาด้านข้าง
โอ้โฮ
สะโพกนะคะ มันก็ควรจะกลมกลึงแบบนี้ ใช่ไหมคะ ขาควรจะเล็กเรียวอย่างนี้ เก็บหมดทุกส่วนค่ะ และด้านหลังก้นสวยๆของเราแบบนี้ เขาดันก้นให้มันสวยขึ้นแล้วเก็บบริเวณส่วนเกินตรงนี้
ค่ะ
นับรองได้เลยว่าคุณใส่เลกกิ้งเรอิจินไปเรื่อยๆ สามารถเก็บสัดส่วนทั้งหมด สิบสอง จุดได้อย่างทันใจเลย
อืม อย่างงี้มีคำถามค่ะ ไอ้ที่บอกว่าไอ้ที่เก็บเนี่ยทำให้เราเนี่ยดูเพรียวกระชับขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้ที่ว่าไขมันเซลลูไลท์ต่างๆที่เราเก็บสะสมมันแบบว่าอดออมทีละเล็กทีละน้อยทุกๆวัน
ที่มันสะสมใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช่ มันช่วยไหมใส่ตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ ไอการถักทอแบบก้นหอยของเขานี่แหละ เขาจะทำการเวลาร่างของเราอยู่ในอยู่ในชุดของเรอิจินปุ๊บเขาจะทำการตีไขมัน
อืม
อ่าทุกครั้งที่เราเดินทุกครั้งที่เราออกกำลังกายทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหวทุกครั้งที่เรานั่งเนี่ยตัวของเลกกิ้งเรอิจินจะทำการตีขยับแล้วก็ตีไขมันสลายออกไปในรูปแบบของของเสีย
ค่ะ
คืออุจจาระปัสสาวะแล้วก็เหงื่อนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้เวลาใส่ปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกเลยว่าคุณกำลังออกกำลังกายอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเรอิจินเขาทำงานอยู่
อ๋อ มันก็สั่นๆๆๆๆๆไป
มันก็มันก็จะทำการบีบรัดของมันไปเองโดยที่เราเนี่ยไม่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราเราเรากำลังสลายไขมันอยู่นะตอนนี้
ว้า
แล้วคุณจะมีช่วงล่างที่เล็กเรียวกระชับ
ว
fit firm และดูเซ็กซี่ค่ะ
ค่ะ และงี้วิธีการในการดูแลรักษาการซักการตากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างจากกางเกงอย่างอื่นไหม
อืม ใช่ ซักเหมือนชุดชั้นใน
อืม
ซักมือตากในที่ร่มนะคะแล้วก็ระบายอากาศได้เป็นอย่างดีหรือม้วนม้วนม้วนใส่ถุงซักผ้ารูดซิปโยนลงไปในเครื่องซักผ้าได้เลยนี่นะคะ
ค่ะแล้วความคงทนล่ะคะคุณมิ้น
ความคงทนบอกได้เลยว่าใส่ลืมอะค่ะ
เหรอ
ใส่ลืมเออ
ชุดหนึ่งนี่มันปีเลยไหมถึงไหม
ฮะ
ถึงถึงปีไหมชุดหนึ่งใส่
ถึงปีค่ะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าใส่แล้วระวังเล็บหรือว่าระวังเครื่องประดับนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใส่เรอิจินเนี่ยเวลาคุณใส่เดินมันจะเหมือนมันจะเหมือนเราออกกำลังกายเหมือนเราวิ่งเวลาเราใส่เรอิจินปกติเนี่ยนะคะแล้วเราเดินเนี่ยมันจะเท่ากับว่าเวลาเราวิ่งแต่เวลาเราวิ่งเราใส่เรอิจินแล้วเราวิ่งเสร็จใช่ไหมคะมันจะเหมือนเราวิ่งสองรอบอะวิ่งหนักๆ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 สองร้อบอะ
อ่ะ อืม ค่ะ โอ นึกภาพออกเลยอะยิ่งเผาผลาญยิ่งแบบเร่งการ burn ขวัญว่าที่มันจะอยู่ไม่ถึงปีคือมันหายนั่นแหละ
ใช่ไหมนึกออกไหม ใช่ มันไม่หาย
โดนโดนคนขโมยไปมันดี
อ่ะถูกถ้ามันไม่หายก็สามียืมไปใส่อันนี้ขายดีมากในราชการหลายๆคนค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าใส่แล้วติดกระดุมตึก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 ง่ายพุงไม่มี
อืม
อืมมันเลิศตรงนี้
ครบสูตรเลยค่ะสามีซื้อภรรยาใช้นะคะแต่ให้ดีคนละชุดดีกว่า
ใช่ <coughs> ใช่นะคะ
แล้วอย่างนี้เรื่องราคาล่ะคะคุณมิ้นแหมเมื่อกี้บอกว่า
อ่า
ขนาดเสื้อแบรนด์เนมนะคะของสุภาพบุรุษเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังตัวละสี่ห้าพัน
ใช่ไหมของเราสเปนเด็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราขายอยู่
เออ
หมื่นสี่พัน นะคะอุ้ยแพงไป
จริงเหรอหมื่นสี่จริงเหรอ
เออล้อเล่นล้อเล่นถึงแม้ว่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามานะคะ แต่ว่าเราขายในราคาคนไทย หนึ่งตัวนะคะ ใช้ได้นานลืมเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสุดสำหรับรายการนี้นะคะเพิ่มเงินอีก
อืม ค่ะ
สิบ บาท เราให้คุณไปอีก หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะคะก็เป็น
โอ้
สอง ตัว แต่จ่ายแค่
ค่ะ
สองพัน บาท
สองพันบาทถ้วน
เท่านั้น
ได้สองตัวเมื่อกี้ไม่ต้องไปหยิบยืมสามีภรรยาอีกแล้ว
ใช่ แต่จริงๆแนะนำให้ซื้อตัวเดียวนะคะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะ
<laughs> นะ
อ่ะ
แนะนำให้ซื้อตัวเดียว
เขาบอกว่าซื้อตัวเดียวถูกกว่าแล้วไม่ใช่มีเงินน้อยก็ซื้อได้
ค่ะ ใช่
มันต้องมีอย่างอื่นด้วย
ใช่นะคะอ่ะ
<laughs> แต่ว่าซื้อสองตัวดีกว่า
จริง ซื้อสองตัวคุ้มกว่าเออ
ค่ะใส่ทั้งสามีภรรยาหรือว่าเป็นเพื่อนกัน
ใช่
ใส่ด้วยกันเป็นดูโอ
ใช่ แต่จะบอกก่อนนะคะว่า
นะคะ
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า แปด แปด ที่คุณจะได้เรอิจินของแท้ เรอิจินของจริง เรอิจินที่ไม่ใช่ของลอกเลียนแบบ
อืม
และเป็นการถักทอแบบก้นหอยนะคะ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า แปด แปด หนึ่งตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพิ่มเงินอีก สิบ บาทตอนนี้นะคะ ในราคาจ่ายแค่ สองพัน บาทให้ไปเลย สองตัวนะคะ
ค่ะ มีจำกัดจำนวนสายไหมคะสำหรับคนที่โทรเข้ามารับสิทธิพิเศษแบบนี้
ให้ไม่เยอะใช่ไหมอ่ะให้แค่ สามสิบ สายค่ะ
สามสิบสายเหรอคะ
เพราะว่าตัวเรอิจินเนี่ยเราเป็นของนำเข้า แล้วตอนนี้นะคะก็น้ำท่วมด้วย
อืม
ของเนี่ยก็ยังติดอยู่ที่เรืออยู่ณ ณส่วนหนึ่งนะ
อื
ปัจจุบันมันก็เลยมีจำนวนจำกัดนะคะ
ม ค่ะ
อ่า นะคะ
แหมให้แค่สามสิบสายนะคะงั้นก็เอาแค่คนละตัวก็พอค่ะ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้ยสองตัวก็คุ้มกว่าค่ะ เมื่อกี้ล้อเล่นนะคะอ่า
นะ
หนึ่งตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เพิ่มเงิน สิบ บาทนะคะ จ่ายแค่ สองพัน บาท เราให้ไปเลย สอง ตัวนะคะ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า แปด แปด ค่ะ คุณสามารถโทรเข้ามาได้ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
เราเชื่อว่าตอนนี้หลาย ๆ พื้นที่ก็กำลังที่จะพยายามติดต่อกันเข้ามา แต่ลูกค้าเก่าเราก็เยอะนะ โปรโมชั่นนี้ให้
อ่ะ
สามสิบ สายยังไงรีบโทรเข้ามาค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ง่ายๆนะคะสำหรับการที่เราจะมีหุ่นสวยแล้วก็มีรูปร่างที่เพรียวกระชับนะคะลองดูละกันเพราะว่าคุณมิ้นเขาใช้เองเขาการันตีผลเองนะคะสามสิบสายแรกกับโปรโมชั่นที่วันนี้นำมาให้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญในรายการของเราคุณมิ้นนะคะหรือว่าคุณสรทันรัตนรุ่งศรีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ